อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในคาบเรียนวันนี้วิชาที่สามใช่ไหมคะของการเรียนประจำวันพุธที่หกนะคะมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราขึ้นบทเรียนใหม่นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกเรื่องของเสียงนะคะ แล้ววันนี้กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง นะคะครูยาจะนำนักเรียนมาพบกับการเรียนเรื่องของการเกิดเสียงครูยาได้ส่งคลิปนะคะ การเกิดเสียงให้กับนักเรียนได้ดูแล้วนะคะมันเป็นเรื่องของของเสียงทั่วไปครูยาเชื่อว่าคือเรื่องของการเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราจะมารู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเรียนเรื่องการเกิดเสียงบ้างนะคะ การเกิดเสียงเนี่ยเสียงมีอยู่ทั่วไป มีทั้งเสียงที่ธรรมชาติ เราไปเที่ยวทะเลเราก็ได้ยินเสียงน้ำทะเล เราไปที่น้ำตก เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตก เราไป เที่ยวสถานที่ต่างๆ เราก็จะได้ยินเสียงที่สองคือเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้าง นักเรียนนั่งรถไปบนท้องถนนได้ยินเสียงรถนั่นเห็นไหมคะ นั่นคือเสียงที่มนุษย์สร้าง นักเรียนเห็นไปทำงานช่างก่อสร้างได้ยินเสียง ตอกตะปูเคาะค้อนนั่นคือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เสียงจึงมีอยู่สองแบบก็คือเสียงที่ธรรมชาติสร้างและเสียงที่มนุษย์สร้าง พอมาวันนี้เราจะพยายามจะสอนให้เรียนรู้ว่าเสียงมันทำยังไงล่ะ มันเป็นอย่างไรล่ะ มันถึงเกิดเสียง ทีนี้มันก็จะเข้าสู่การเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ประจำวันนี้กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ การเกิดเสียงนะคะ สิ่งแรกที่ครูยาแจ้งให้ผู้ปกครองทราบแล้วว่าขอให้ผู้ปกครองเตรียมพลาสติก จะเป็นพลาสติกแผ่นกระดาษก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน ขอให้นำมาใช้ เราจะทำการทดลองพื้นฐาน แล้วก็มีแผ่นพลาสติกนะคะ หนึ่งแผ่นพร้อมกับ หนังยางนะคะ พร้อมกับหนังยาง นักเรียนเตรียมไว้ยังเอ่ย ถ้าเตรียมแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการทดลองพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวครูยารอนักเรียนนะ เราจะทำการทดลองพร้อมกัน นักเรียนหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์มาแล้วใช่ไหมคะ หนังสือวิทยาศาสตร์มีสองเล่มคือเล่มแมลงเต่าทองและนักวิทยาศาสตร์น้อย วันนี้เราจะเรียนพร้อมกันเนาะ นักเรียนเตรียมความพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ทีนี้คำถามแรกก่อนที่เราจะทำกิจกรรมการเกิดเสียง ครูยามีคำถามมาเนาะ คำถามแรกเลย คำถามว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะว่าเอ๊ะเสียงเนี่ยที่เราได้ยินน่ะมันมาจากไหนนะ เสียงเกิดขึ้นได้ไงครูยาขอเป็นคำถามตั้งไว้ก่อนนะคำถามตั้งไว้ก่อนอ่ะเริ่มแรกของการทำกิจกรรมก็จะมาสู่การตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรม คำถามก่อนการทำกิจกรรมคำถามแรกคำถามแรกเขาถามว่าก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ นักเรียนที่รักของครูตามแรกเขาบอกว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่ะนี่เข้าสู่คำถามพี่ยาเลย เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะช่วยกันตอบเร็วโดยปกติแล้วที่เราเราสอนเราเรียนกันเนี่ยเราควรจะช่วยกันยกมือใช่ไหมคะเราจะทำกิจกรรมกลุ่มแต่วันนี้สถานการณ์โควิดนะคะเราต้องอยู่บ้านต้องอยู่หน้าจอคอมสถานการณ์เปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับปรุงปรับตัวเองเนาะให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรเอ่ยเนาะนักเรียนดูนะลูกนะเขาบอกว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ
ครูยาเขียนคำตอบให้เลย
อ่ะครูยาตอบไปก่อนเลยนะตอบไปก่อนเลยนะคะนักเรียนชั้นป หนึ่งนะข้อต่อมาคำถามข้อที่สองถามว่า แผ่นพลาสติกบางและยางรัดจะเกิดขึ้นได้อย่างไร คิดว่า แนนคิดว่า เสียง อ่ะแผ่นพลาสติกบางและยางรัดจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เอ๊ะเดี๋ยวคำตอบครูยามาทำให้หลังการทดลองดีกว่าไหมเดี๋ยวครูยาถ่ายรูปให้เนาะนักเรียนจะได้ไม่เสียเวลานะคะอ่ะการทดลองนี้จัดอะไรให้เหมือนกัน
ข้อที่สี่นะคะ
คิดนะลูกนะลองคิดคำตอบนะคะลองลองคิดดูลองตอบเพราะปกติเราจะตอบยกมือตอบครูยาใช่ไหมคะตอบมาเป็นคำพูดตอบมาเป็นคำพูดความคิดของเราเองข้อที่ห้าการทดลองนี้ต้องติดตามดูอะไรบ้าง การทดลองนี้ต้องติดตามดูอะไรบ้างเราคิดนะเรามีแผ่นพลาสติกอยู่ในมือเรามีหนังยางอยู่ที่มือเราต้องติดตามดูอะไรบ้างข้อที่หกสุดท้ายแผ่นพลาสติกบางและยางรัดมีวิธีการทำให้เกิดเสียงเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อ่าลองคิดดูนะใครยังไม่เขียนคำตอบขึ้นกระดานนะลูกนะอ่าลองคิดดูเดี๋ยวจากนั้นเราจะมาทำการทดลองกันขั้นแรกนะคะ อ่ะเขาบอกว่าให้แบ่งกลุ่มแบ่งกับใครดีอ่ะไม่มีใครให้แบ่งใช่ไหมเราทำตัวเราเองนี่แหละเรียนโควิดเรียนกับตัวเองอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านอยู่กับคนที่บ้านนะคะเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองนะจะจับกลุ่มกับใครเยอะๆก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะตอนแรกเราก็บอกต่อมาให้นักเรียน ใช้แผ่นพลาสติกที่ครูยาให้เนี่ยไหนดูนะแผ่นพลาสติกที่นักเรียนมีอยู่นะแผ่นกระดาษก็ได้นะครูยาให้นะคะแผ่นกระดาษก็ได้อะไรก็ได้ที่เราจะลองทำเป็นการทดลองของเราได้นะคะสิ่งแรกเราดูซิว่าแผ่นตัวเนี้ยแผ่นพลาสติกที่มีอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงให้เกิดเสียงอยู่เฉยๆเกิดเสียงไหม เขย่า อ่าอันนี้ครูยาเขย่านะ อันนี้ครูยาเขย่าสะบัดแรงๆปึ๊บสะบัดแรงๆปึ๊บอ่าลองดูมีเสียงไหม เป็นยังไงบ้างอันนี้คือแผ่นพลาสติกเห็นไหมคะ แผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติก เห็นไหมคะนี่คือแผ่นพลาสติกนะ อ่า ดึงออกขยับออกปุ๊บ เห็นไหมคะ เห็นไหมเริ่มเห็นไหมนี่คือแผ่นพลาสติกนะคะทุกคนลองทำเลยแผ่นพลาสติกเป็นของเรากระดาษเป็นของเราของที่มือเป็นของเราอ่ะทำให้เต็มที่เหมือนที่นักเรียนเล่นนะคะลูกนั่นแหละมันคือการเล่นการทดลองสำหรับเด็กคนหนึ่งคือการเล่นนะคะทำต่างๆรูปแบบต่างๆอ่ะ ทีนี้มาดูผลการทดลองอ่าเป็นยังไง เราดึงใช่ไหมคะเอาคุณยายพูดก่อนนะเราดึงดึงให้ตึงเกิดเสียงขยับเกิดเสียงสะบัดไปสะบัดมาเกิดเสียงนี่คือแผ่นพลาสติกนะคะ ต่อมายางรัด ยางรัดเนี่ยคุณยายเชื่อว่าที่บ้านอ่ะทุกคนมียางรัดนี่เลยนะยางรัดจะทำยังไงให้เกิดเสียงเอาดึง ขอร้องนะคะว่าอย่าไปดีดใส่คนอื่นนะเจ็บพอเจ็บทำให้คนอื่นเจ็บคนอื่นทำกลับมาเกิดเสียงเจ็บเหมือนกันนะคะเรียนเล่นนะอ่ะลองดีดเนี่ยใกล้ๆเห็นไหมพอเราดึงเห็นไหมคะ ดึงหนังยางดีดหนังยางเอาหนังยางไปกระแทกอะไรเห็นไหมคะก็มันสามารถทำให้เกิดเสียงด้วยกับการทำไมคะดึง ด้วยกับการดึงนะ คะด้วยกับการดึงอ่ะ แสดงว่า แผ่นพลาสติก ผลการทดลองของมัน การดึงใช่ไหมคะสะบัดหาแล้วเนี่ยพอทำได้ไหมคะทำได้เนาะแผ่นพลาสติกหนังยางนะคะทีนี้มาดูสุดท้ายเมื่อเราทำการทดลองเสร็จก็จะมีคำถาม เดี๋ยวครูยาเขียนทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวครูยาเขียนให้นะนักเรียนเดี๋ยวครูยาเขียนให้และแคปหน้าจอให้นักเรียนได้ได้ทำได้เขียนตามนะคะอ่ะได้เขียนตามนะไม่ต้องห่วงนะคะแต่ครูยาต้องการให้เรียนอ่ะลองทำลองเล่นนะจุดประสงค์สำคัญของการทดลองนี้เหมือนที่โรงเรียนที่โรงเรียนลูกนะลองทำลองเล่นนักวิทยาศาสตร์น้อยอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยต้องฝึกลองทำลองสังเกตนะคะแต่อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเด็ดขาดนะคะอ่ะพอต่อมาคำถามหลังทำกิจกรรมเขาบอกว่า แผ่นพลาสติกบางอ่ะกิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง หน้าที่หนึ่งร้อยห้าแผ่นพลาสติกบางและยางรัดจะเกิดเสียงได้อย่างไร อ่ะทุกคนลองคิดคำตอบนะจะเกิดเสียงได้อย่างไรที่เราทำเนี่ยเอาสิ่งที่เราทำมาเป็นผลของการทดลอง อ่ะลองตอนนี้ครูยาขอเรียนทุกคนลองตอบนะอ่ะการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะในคาบนี้กิจกรรม หกจุดหนึ่ง นะคะเรื่องของการเกิดเสียงจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคาบหน้าครูยาจะมาสอนต่อว่าวิธีการเกิดเสียงมันมาจากอะไรได้อีกนี่คือเสียงที่เกิดจากวัตถุนะคะ นะคะเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาต่อกันอีกที่เรื่องของการเกิดเสียงในกิจกรรมที่ หกจุดสอง นะคะครูยาขอจบการสอนเพียงเท่านี้ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์